งพลป้าแตน นะครับเรื่องลุงพลป้าแตนในวันนี้ก็ นะถ้าใครติดตามข่าวก็คงทราบแล้วนะครับว่ามีการยื่นฟ้องแล้วอัยการนะ นะครับมีการยื่นฟ้องลุงพลแล้วก็ป้าแตนแล้ว นับแต่วันนี้เป็นต้นไปลุงพลกับป้าแตนเขาไม่เรียกว่าผู้ต้องหาแล้วเขาเรียกว่าจำเลย นะเลื่อนยศ นะจากผู้ต้องหาเป็นจำเลยแล้ว นะครับวันนี้นะครับเป็น เป็นจำเลยแล้วครับนะเป็นจำเลยแล้วนะครับนะเราดูนะฮะนะครับลุงพลประกันห้าแสน ป้าแตนแสนแปด นะครับหลังจากอัยการมุกดาหารฟ้องคดีน้องชมพู่ ขณะที่ทั้งลุงพลและป้าแตนสองคนยืนยันความบริสุทธิ์ผุดผ่องพร้อมสู้คดี นะครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาครับ ก็ต้องสู้คดีกันไปนะครับ นะ ทนายที่เป็นเจ้าของคดีก็ไม่ได้มาศาลนะ นะทนายสิทธานะเป็นเจ้าของสำนวนไม่มานะครับก็ให้ทนายรัชพลมาแทน นะเราก็ไม่ทราบว่าเขาติดธุระอะไรทำไมถึงไม่มานะจริงๆก็น่าจะมานะลูกความโดนฟ้องศาลโดยทั่วไปคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเนี่ยทนายที่รับผิดชอบคดีเขาต้องมาศาลเองนะ นะครับนะนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องยุ่งอะไรแค่ไหนเนี่ยก็ควรจะมาศาลเองแต่ปรากฏทนายสิทธาไม่มาให้ทนายรัชพลมานะครับนะก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับรายงานข่าวจากเดลินิวส์ออนไลน์บอกว่าอัยการมุกดาหารสั่งฟ้องลุงพลสามข้อหา ป้าแตนโดนหนึ่งข้อหาในคดีน้องชมพู่ นะครับนะนะครับเราดูนะว่ามีข้อหาอะไรบ้างข้อหาแรกพรากเด็ก นะข้อหาพรากเด็กนะ นะครับเด็กอายุไม่เกินเก้าขวบนะพรากเด็กข้อหาที่สองฆ่าคนตายโดยเจตนา มาตราสองแปดแปดข้อหาที่สาม ก็กระทำการใดๆเกี่ยวกับศพและสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ นะทั้งหมดก็คือสามข้อหาส่วนป้าแตนถูกดำเนินคดีข้อหาเดียวคือกระทำการใดๆเกี่ยวกับศพและบริเวณที่พบพบศพ นะหรือจะใช้ภาษาชาวบ้านว่าดัดแปลงสภาพศพและสภาพแวดล้อมศพ ก็ว่ากันไปง่ายๆนะครับ นะก็คือป้าแตนโดนข้อหาเดียวแต่ลุงพลสามข้อหา นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นเป็นเรื่องที่ว่าไปป้าแตนบอกรู้สึกกังวลหลังจากตกเป็นจำเลยแล้วตอนนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหานะเป็นจำเลย นะ ก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลแล้วนะครับ นะต้องไปสู้กันในชั้นศาลแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็ดูนะครับพอฟ้องเสร็จอัยการก็ต้องยื่นบัญชีพยาน เราก็ดูนะครับว่าอัยการมีพยานทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะเท่าที่ผมติดตามข่าวนี่มีพยานในสำนวนตำรวจเป็นร้อยปาก กระดาษ พยานเอกสารเป็นพันๆหน้า นะครับนะมีพยานนิติวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากคดีนี้เป็นคดีที่มีความน่าสนใจ นะถ้า มีเวลาว่างอาจจะไปนั่งฟังบ้าง นะเดี๋ยวก็จะดูนะครับว่าถ้าว่างๆอาจจะไปนั่งฟังเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าว่างนะ ก็จะขออนุญาตคุณอัจฉริยะ นะอาจจะไปนั่งฟัง ก็คงจะไม่ได้เข้าไปเป็นทนายความเพราะว่าคุณอัจฉริยะเตรียมทนายความไว้เรียบร้อยแล้วผมก็คงอาจจะไปนั่งสังเกตการ นะครับไปนั่งสังเกตการว่าคดีนี้เป็นอย่างไรก็เดี๋ยวดูก่อน นะเผื่ออัจฉริยะเขาจะไปยังไงเดี๋ยวก็อาจจะนะเอ่อไปไปนั่งฟังสังเกตการแล้วก็เอามาเล่าเล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่าคดีลุงคดีน้องชมพู่เขาพิจารณาคดีอย่างไรนะครับก็ก็เดี๋ยวก็ว่ากัน นะครับในอนาคต ก็หลังจากศาล ฟ้องแล้วเนี่ยโดยมัญญาตเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยวิจารณ์คดีแล้ว นะโดยมัญญาตทนายความพอหลังจากฟ้องศาลก็จะไม่วิจารณ์แล้ว นะ นะครับยกเว้นพูดถึงขั้นตอนกระบวนการเราจะไม่พูดแล้วว่าจะคดีจะหลุดหรือไม่หลุดอะไรมันไม่พูดแล้วโดยมารยาทนะครับโดยเฉพาะอย่างผมเป็นทนายความเนี่ยผมก็จะไม่พูดเรื่อง คดีลุงพลป้าแตนอีกต่อไป นะก็คงจะพูดเรื่องขั้นตอนกระบวนการอะไรก็ว่าไปคืออย่างนี้ครับคดีลุงพลป้าแตนเนี่ยในวันนี้อัยการฟ้องแล้วทุก คดีก็อยู่ในอำนาจศาลก็ไม่ควรวิจารณ์ก็เป็นหน้าที่ของคู่ความก็ต้องไปต่อสู้กัน อัยการก็ต้องนำพยานเข้าสืบ เพราะมันเป็นระบบกล่าวหากล่าวหาว่าลุงพลฆ่าคนตาย นะอัยการก็ต้องมีหน้าที่เอาพยานหลักฐานมาว่า มีพยานหลักฐานมีประจักษ์พยานพยานแวดล้อมพยานนิติวิทยาศาสตร์ ใดบ้างที่ยืนยันว่าลุงพลเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ตาย นะครับก็เป็นหน้าที่ของอัยการนะครับเราจะได้รู้นะครับว่า สรุปแล้วอัยการ นะครับมีพยานหลักฐานอะไร ที่ยืนยันว่าลุงพลเป็นคน ฆ่าน้องชมพู่ตายนะครับเพราะมีข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาก็เป็นหน้าที่ของอัยการ นะแต่ผมมั่นใจนะครับ ถ้าไม่มีพยานหลักฐานอัยการท่านคงจะ ไม่ฟ้องหรอกนะแสดงว่าต้องมีพยานหลักฐาน ที่แน่นหนามีมูลพอสมควรนะครับนะครับนะ นะครับถึงจะมีการฟ้องร้องกัน นะครับนะนะฮะมีคนถามว่าลุงพลป้าแตนจะหนีคดีไหมคงไม่หนีแล้วครับเขาประกันตัวเรียบร้อยแล้วคนละห้าแสนกับแสนแปดผมว่าไม่หนีแล้ว นะครับคิดว่าคงไม่หนีนะ นะครับแต่ถ้าสืบพยานโจทก์จำเลยเสร็จแล้วเนี่ย นะเอ่อจะหนีหรือไม่หนีนั้นเขาก็ต้องตัดสินใจดูทนายความก็บอกว่าโอ้ถ้าทนายบอกไม่รอดอย่างเงี้ยไม่แน่อาจจะหนีหรือไม่หนีก็ได้แต่เราไม่ไม่สามารถไปรู้ในจิตใจของลุงพลกับป้าแตนแต่ป้าแตนในข้อหาแกโทษเบา จำคุกไม่เกินสองปี นะครับโทษโทษเบานะฮะคือไปทำลายสภาพแวดล้อมศพหรือทำลายสภาพศพมันโทษมันไม่เกินสองปีป้าแตนผมว่าไม่น่าจะหนีแต่ลุงพล ถ้าสืบพยานโจทก์จำเลยเสร็จแล้ว เห็นท่าไม่ดีจะหนีหรือเปล่าเราไม่รู้คือเราไม่สามารถจะไปคิดแทนเขาได้ นะก็ต้องสันนิษฐานว่าเขาเป็นคนดี นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนจากนี้ไป นะจากนี้ไปนะครับเราคงวิจารณ์คดีลุงพลป้าแตนไม่ได้นะเราคงจะวิจารณ์ว่ากระบวนการต่อไปจะเป็นอย่างไร นะก็ต้องมี อัยการก็ต้องยื่นบัญชีพยานเดี๋ยวเราจะเห็นแล้วครับบัญชีพยานของอัยการมีใครบ้างบัญชีพยานโจทก์ร่วมมีใครบ้างก็คือแม่น้องชมพู่อัจฉริยะเขาก็จะเอาทนายของเขาเข้าไปร่วมเป็นโจทก์ร่วม นะก็ไปดูว่า บัญชีพยานของอัยการมีใครบัญชีพยานของโจทก์ร่วมมีใครเราก็จะได้เห็นแล้วครับหน้าตาของพยานในคดีนี้เป็นใครบ้างเพราะก่อนที่จะมีการสืบพยาน เขาก็ต้องเปิดเผยว่ามีพยานบุคคลเท่าไหร่พยานเอกสารเท่าไหร่พยาน วัตถุเท่าไหร่พยานนิติวิทยาศาสตร์อะไรบ้าง เราจะเห็นแล้วครับนะครับต่อไปเราจะได้เห็นแล้วครับนะว่า นะมีพยานบุคคลเท่าไหร่พยานเอกสารพยานนิติวิทยาศาสตร์มีรายงานผลการชันสูตร พลิกศพอย่างไรบ้างซิงโคตอนเป็นอะไรต่างๆต้องอัยการต้องยื่นต่อศาลในวันนัดตรวจพยานหลักฐาน นะครับนะก็เดี๋ยวเรารู้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตามกันต่อไปว่าพยานโจทก์อัยการมีใครพยานโจทก์ร่วมทีมคุณอัจฉริยะ นะที่ปรึกษากฎหมายแม่น้องชมพู่มีอะไรบ้าง นะฝ่ายจำเลยลุงพลป้าแตนมีพยานอะไรบ้าง หรือมีแค่พยานลุงพลปากเดียวกับป้าแตนนะครับเดี๋ยวก็รู้ครับ ถ้าไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลยก็ นะลำบากในการต่อสู้คดีเพราะฉะนั้นคดีนี้มีข้อหาฆ่าคนตายด้วยลุงพลกับป้าแตนก็ต้องไปยื่นพยานหลักฐานมาหักล้างว่าไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ตาย เดี๋ยวเราก็รู้แล้วครับเขายื่นบัญชีพยานนะครับ เพราะนัดตรวจพยานหลักฐานนี่ทั้งโจทก์จำเลยนี่ก็ต้องยื่นบัญชีพยานแล้วก็ต้องนำพยานหลักฐานต่างๆไปส่งศาลเพื่อให้มีการตรวจสอบ แต่การจะยื่นหรือไม่ยื่นก็ได้แต่ว่าอัยการเขายื่นอยู่แล้ว นะครับนะเขายื่นอยู่แล้วตามกฎหมายอะไรที่อยู่ในความครอบครองอัยการยื่นหมดผมเชื่อก็แฟร์ๆกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็รู้นะครับว่าทั้งสองฝ่ายมีพยานหลักฐานอะไรบ้างพอเห็นพยานหลักฐานมันก็พอจะ วินิจฉัยได้แล้วใครจะแพ้ชนะนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มเห็นนะแต่ถ้าฝ่ายจำเลยลุงพลป้าแตนไม่มีพยานเลยนี่เหนื่อย แสดงว่าไปยาก นะครับไปยากนะฮะ นะครับอันนี้ก็กลางๆนะแต่ตอนนี้ก็นะวิจารณ์อะไรมากไม่ได้ก็นี่คือขั้นตอน หลังจากนั้นก็จะมีการกำหนดวันสืบพยานโจทก์นะสืบโจทก์เสร็จก็สืบจำเลยต่อโจทก์กี่ปากจำเลยกี่ปากก็ต้องสู้กัน ดูกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์การสืบพยานมันจะเป็นอย่างไร นะครับนะผมเชื่อว่างานนี้อัยการนี่ทำงานเต็มที่ครับ นะทำงานเต็มที่นะดูนะ นะครับนะครับว่า นะฮะ คดีอาญาโจทก์กล่าวอ้างโจทก์มีหน้าที่นำสืบให้สิ้นข้อสงสัยว่าจำเลย เป็นผู้กระทำความผิดตามฟ้องโจทก์ประเด็นมีอยู่แค่นี้ประเด็นเดียว จำเลยกระทำความผิดตามฟ้องโจทก์หรือไม่มีประเด็นเดียว เพราะฉะนั้นอัยการกล่าวหาลุงพลกับป้าแตนอัยการต้อง นำสืบให้ได้ว่า จำเลยทั้งสอง กระทำความผิดตามฟ้องโจทก์ ถ้านำสืบโดยรับฟังได้โดยปราศจากข้อสงสัย จำเลยสองคน นะจำเลยที่หนึ่งมีโทษสูงสุด ประหารชีวิตจำเลยที่สองจำคุกสองปีก็เป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการโจทก์ในการนำสืบ แต่ถ้ามีข้อสงสัยศาลก็ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับลุงพลป้าแตน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อยยี่สิบเจ็ดวรรคสอง อันนี้ทฤษฎีทางกฎหมายมีอยู่แค่นี้ง่ายๆนะครับนี่คือคดีลุงพลป้าแตนนะครับก็ให้ความรู้กันหน่อยนะครับอืม นะ นะครับนะนี่มี เอฟ เอฟ ซี บอกว่า นะครับ ทนายของลุงพลป้าแตนบอกสามารถจะซัก พยานโจทก์ของอัยการแตกแน่ก็ว่ากันไป ก็เป็นสิทธิ์ของทนายความนะครับ นะจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องขี้โม้ก็ดูเอาแล้วกันครับนะจะฟัง คำพูดของทนายความผู้ต้องหาที่จำเลยเนี่ย เขาก็ต้องพูดเพื่อให้ลูกความเกิดความมั่นใจก็ต้องดูที่ผ่านมาที่เขาพูดมาแล้วมันเป็นจริงไหมล่ะที่ผ่านมาทนายความของจำเลยหรือผู้ต้องหาที่ผ่านมา ไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าพยานหลักฐานอ่อน นะคดีอาจจะไม่ถึงศาลมันเป็นจริงไหมล่ะ ดูจากคำพูดของทนายความของผู้ต้องหาในอดีตมันเป็นจริงไหม ถ้าเป็นจริงมันก็น่าเชื่อถือแต่ถ้าพูดแล้วมันไม่เป็นจริงเขาเรียกว่าขี้โม้ นะครับนะเพราะที่ผ่านมาก็บอกว่าหลักฐานอ่อน ไม่สามารถแจ้งข้อหาฆ่าคนตายได้ คดีไม่น่าจะไปถึงศาลน่าจะจบแค่อัยการอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ดูจากที่เขาพูด มันที่ผ่านมาสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันไง มันก็ไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้นหลังจากนี้สิ่งที่เขาพูดอะไรต่อไปมันก็ยังไง พี่น้องก็ต้องดูว่าอดีตพูดยังไงแล้วเป็นยังไง นะครับนะนะครับนะคดีนี้ผมอยากจะฝากนะครับว่า ถ้าพยานหลักฐานเนี่ยมันแน่นหนารับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดจริงโดยไม่มีข้อสงสัยโทษมันก็หนักเพราะจำเลยทั้งสองไม่ได้ สำนึกหรือยอมรับข้อเท็จจริงอะไรเลย แต่ถ้าชนะก็ชนะขาดไปเลยนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่า สองสามีภรรยาลุงพลป้าแตนจะเป็นอย่างไร อืมนะครับก็ดูกันต่อไปนะ นะครับนะก็ดูกันต่อไป นะดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้ว จำเลยที่หนึ่งลุงพลจะโดนประหารชีวิตไหมฆ่าเด็กตายหรือว่าจะยกฟ้อง ส่วนเมียของลุงพลคือป้าแตนจะโดนจำคุกสองปีไหมข้อหา กระทำการใดๆเกี่ยวกับสภาพศพและบริเวณที่พบศพ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ นะคดีนี้นะครับดูกันต่อไปนะใครจะแพ้ชนะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของศาล นะครับเป็นหน้าที่ของศาลนะครับนะนะครับ นะครับก็คอยติดตามกันไปครับ นะอ่านะครับอืม อืม นะครับก็ว่ากันไปนะ นะครับคดีนี้นะครับใครอยากถามอะไรก็ถามกันมาได้นะครับ นะก็ให้ความรู้กันเต็มที่นะครับตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมานะครับ อืม นะเราก็ คดีลุงพลป้าแตนก็จบแล้วให้ความรู้กันไป นะเรานะสัญญาณชัดนะครับอืม นะครับว่ากันนะครับเนี่ยบางคนบอกทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐาน หลายคนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรม กรรมใดใครก่อคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบอืมนะครับ เอ่อ อันนี้อะไรกระชากสร้อยลูกหนี้มาขัดดอกจะโดนอะไรบ้างกระชากสร้อยก็โดนข้อหาชิงทรัพย์เลยครับอย่าไปกระชากเลยครับ นะครับนะ อืมนะครับดูกันต่อไปนะครับ ว่ากันไปนะครับนะนะฮะกันเรื่องลุงพลป้าแตนก็ อืมอืม ยาวไปเลยครับจุกรูจุกรูนะครับหยีหิ้วหยีหิ้ว บางคนอยากให้โทษประหารมีจริง นะครับบางคนบอกอยากให้ติดคุกนะก็ต้องดูว่าเขาทำผิดหรือเปล่าถ้าทำผิด แล้วเขาหักล้างพยานหลักฐานโจทย์ไม่ได้ก็ติดคุกหรือไม่ก็โดนประหารชีวิตนะครับก็ว่ากันไป อืม นะครับมีสามศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะครับใครสนใจที่จะสมัครอบรมสัมมนา เรียนกับอาจารย์ทางออนไลน์นะครับหลักสูตร นักทวงหนี้นะครับกับหลักสูตรการรับมือกับ การถูกทวงหนี้นะฮะมีสองหลักสูตรก็ นะมีปักหมุดไว้เรียบร้อยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ติดต่อได้เลยตอนนี้ก็ได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์ นะสอบถามรายละเอียดนะครับ มาอบรมสัมมนากับอาจารย์นะครับ นะครับนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกมากครับ นะถูกมากนะครับมาเรียนนะอาจารย์เป็นนักทวงหนี้มาตั้งแต่เรียนหนังสือจบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตั้งแต่มีใบอนุญาตทนายความปี สองแปด เรื่อยมาถึงที่วันนี้ก็สามสิบหกปีแล้ว ทำงานด้านการทวงหนี้การยึดทรัพย์การบังคับคดีนะนะครับใครมีปัญหาเรื่องทวงหนี้เจรจาหนี้อะไรต่างๆเนี่ยก็มาเรียนได้เลยนะครับ นะครับอืมว่ากันไปนะครับ นะคดีน้องชมพู่กับคดีผู้กำกับโจ้หลักฐานใครแน่นกว่ากันโอ้ไม่ทราบ เพราะเราก็ไม่รู้คดีผู้กำกับโจ้ในสำนวนนี่มีหลักฐานอะไรบ้างคดีลุงพลก็ไม่รู้ในสำนวนมีหลักฐานอะไรบ้างก็ตอบยากครับ อืม ค่าเทอมเรียกเก็บแล้วอ๋อนะครับค่าเทอมเรียกเก็บแล้วแล้วเรียนออนไลน์หรือว่า หรือว่าเรียนหรือว่าเรียนที่ ที่โรงเรียน ถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยถ้ามัน มันยังไงนะถ้ามัน ไม่ได้ไปเรียนเนี่ยก็น่าจะลดราคาหน่อยนะค่าเทอม อีกนานไหมลุงพลจะติดคุกอ๋อยังตอบไม่ได้นะครับตอนนี้ยังไม่สามารถจะบอกว่าลุงพลจะติดคุกได้หรือไม่นะครับลุงพลยังเป็นจำเลยมีสิทธิ์สู้คดีนะครับยังตอบยากนะครับนะครับ กรรมกำลังทำงาน ค่าเทอมค่าเทอมเนี่ยอันนี้ก็ฝากกระทรวงศึกษาธิการดูแลเรื่องค่าเทอมเด็กนะพ่อแม่ลำบากนะ นะครับนะครับก็ติดตามกันต่อไปอืม นะครับจะมีการล้างคุกรอหรือไม่อ่ะก็ว่ากันไป นะคนถามเรื่องค่าเทอมออนไลน์นะก็ฝากกระทรวงศึกษานะไปดูแลหน่อยนะครับอย่าไปเก็บค่าทงค่าเทอมเยอะเรียนออนไลน์เนี่ยเด็กก็ไม่อยากจะเรียน คนไม่เรียนนี่ต้องเก็บเงินหรือเปล่าก็ว่าไป นะครับนะนะครับ ก็สบายๆนะ ทำสิ่งใดไว้ก็ต้องรับกรรม อยากให้คนฆ่าน้องชมพู่ตายตกไปตามกันอ๋อนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครฆ่านะ นะครับ เอ่อศาลยุติธรรมเสมอ นะครับก็ก็ดูกันต่อไปนะนะครับ ว่ากันไปนะครับอืม นะคำมีคำถงคำถามเยอะ ทนายความจำเลยดูสำนวน ได้ ได้หรือยังก็ต้องไปดูนู่นนะครับนัดตรวจพยานหลักฐานอัยการเขาจะส่งพยานหลักฐานในนัดตรวจ นะทนายความจำเลยทนายลุงพลจึงไปดูได้ในวันนัดตรวจพยานหลักฐาน สู้กับอัยการเหนื่อยแน่นอนอ่าแน่นอนครับเพราะเป็นทนายทนายแผ่นดินต้องเหนื่อยครับ ถ้าไม่มีหลักฐานก็คงไม่ฟ้องโดยหลักแล้วอัยการนะ นะนะครับก็ว่ากันไปนะ นะครับก็ว่ากันไปนะครับนะนะก็ดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามั่นใจว่าตัวเองไม่ทำผิดก็สู้ไป นะครับสู้ไปสู้ไปนะอืมนะครับ เอ่อนะครับว่ากันไปนะครับว่ากันไปอืมอืม เนี่ยคดีน้องชมพู่นะวันนี้มีการส่งฟ้องแล้ว เงิน สองพัน เงินเด็กยังไม่ได้เลยก็ฝากกระทรวงศึกษานะเงิน สองพัน เงินเด็กยังไม่ได้เลย นะครับ อืมทำไมทนายลุงพลเงียบจังก็นั่นน่ะสิทำไมไม่มาแถลงคงแถลงข่าวเนี่ยลูกความโดนฟ้องก็ไม่ได้ไปศาล ลูกความโดนแจ้งข้อหาเพิ่มที่โรงพักก็ไม่ไปศาลแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์ นะครับนะก็สังคมก็สงสัยว่าทำไมไม่ให้สัมภาษณ์ นะหรือจะสัมภาษณ์เฉพาะวันที่ชนะคดีนะครับตั้งคำถามนะ นะครับก็ว่ากันไปอืม ก็ อืม อืม ลุงพลเอาเงินมาจากไหนไม่เห็นลุงพลทำงานนะนี่ต้องไปถามนะผมไม่รู้นะ ว่าลุงพลแกมีรายได้จากไหนนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะต้องไปถามลุงพล นะได้เงินจากบริจาคหรือได้เงินจากการขายสินค้ารีวิวหรือว่าทำมาหากินอะไรอันนี้ผมไม่ทราบ ผมไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกับลุงพลนะครับลองไปถามเขาดูเขาได้เงินมาจากไหนแต่ผมไม่ทราบนะ นะ เออนะครับ น้องจีน่าหายเหมือนน้องชมพู่ยังไม่เจอนะครับอันนี้ก็เป็นคดีคล้ายๆน้องชมพู่ชมพู่น้องจีน่าก็หายเหมือนกัน นะครับเนี่ยคดีลักพาเด็กคดีฆ่าเด็กเนี่ยถ้าโดนจับได้ในโทษประหารชีวิต เพราะว่าคดีพวกนี้ร้ายแรงฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กเนี่ยแสดงว่ายิ่งกว่าปีศาจ นะแต่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะผมพูดกว้างๆอยากเห็นลุงพลทำแผนประกอบคำรับสารภาพโอ้คงไม่มีโอกาสหรอกครับเพราะว่าเขาเขาปฏิเสธว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ นะเดี๋ยวก็รู้แล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ไหม โดนข้อหาแบบนี้ไม่มีความสุขนะ นะครับนี่มีคนถามมาเยอะ แชร์แล้วครับอาจารย์ นะก็ใครสนใจฝึกอบรมก็นะติดต่อได้นะครับอืม นะครับ นะครับได้เลยนะครับใครสนใจฝึกอบรมนะครับ นะบางคนอยากให้มีการประหารชีวิตจริงๆถ้าคนที่ฆ่าเด็กเป็นจริง นะครับอืมก็ใครฆ่าเด็กมันก็ควรสมควรประหารชีวิต เออ แนะนำเรื่องเรียนต่อเนติบัณฑิตต้องมีเวลาว่างนะครับเรียนทีละขา มันมีทั้งหมดสี่ขาถ้าเราไม่มีเวลาว่างเราเรียนทีละขานะ นะครับอืมคดีศิละทำไมช้าจังก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการครับ นะมีคนตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จหรือหรือไม่อย่างไรเอ่อ คดีของผมไปถึงไหนแล้วที่ไปแจ้งความก็ตำรวจก็เรียกผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาสิบห้ากันยา นะครับ คุณอาบผมอายุหกสิบสี่แต่ชอบดูเรื่องกฎหมายก็ยินดีครับเข้ามาให้ความรู้กันแบบภาษาชาวบ้านนะ นะใครอยากมาเรียนกฎหมายเรื่องทวงหนี้หรือกฎหมายสำหรับลูกหนี้การทวงหนี้ก็อย่าลืมครับอบรมสัมมนากับผมได้ นะครับอืมอืม อย่าพูดเรื่องเดิมๆครับอ่าคุณตีมนะครับก็ไม่เป็นไรแล้วครับนะเออนะใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่คนชอบยังมีอยู่สอบถามเรื่องประกันชีวิตเจอจ่ายจบถึงไหนแล้ว เขาเรียกว่าประกันสุขภาพนะครับนะครับก็กำลังร้องเรียนกันอยู่นะครับว่าตกลงแล้ว เจอแล้วไม่จ่ายจะจบไหมก็ต้องเขากำลังร้องเรียนกันอยู่ที่คปภนะครับนะครับ คดีรับของโจรต้องมีของเป็นหลักฐานใช่หรือไม่อ๋อแน่นอนเนี่ยกล่าวหาเขารับของโจรมันก็ต้องมีทรัพย์ นะต้องลักทรัพย์ลักอะไรไปก็ต้องมีครับ อืมนะครับ ประหารชีวิตนะครับถ้าฆ่าเด็กจะได้ไม่ต้องเปลืองงบประมาณ คุณอนุชารายการทนายคลายทุกข์เป็นที่พึ่งประชาชน อืมคดีปารีนาถึงไหนแล้วอยู่ในชั้นอัยการครับกับอีกคดีหนึ่งจริยธรรมอยู่ที่ศาลฎีกา ประหารชีวิตคุกตลอดชีวิตไม่มีมีแต่ออกเร็วออกช้าพุทธสิ พุทธอิสระออกมาว่ามหาสมปองขอความเห็นอาจารย์หน่อยก็ธรรมดาครับ พุทธอิสระ เขาเป็นฝั่งคุณสุเทพฝั่งต่อฝั่งเดียวกับรัฐบาล นะมหาสมปองกับ กับมหาไพวันก็นะนะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมันสองฝ่ายมันไม่มันความคิดเห็นมันคนละอย่าง เพราะฉะนั้นใครชอบใครก็แล้วแต่ตามสบาย ชอบมหาไพวันก็เชียร์มหาไพวันไปชอบพุทธอิสระก็เชียร์ไปธรรมดาในสังคมมีทั้งคนรักและคนเกลียดขณะที่ผมกำลังบรรยายอยู่เนี่ย ยังมีคนยังบอกเลยผมพูดจาซ้ำๆซากๆยัง ยังคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบเลย นะครับนะเนี่ยมีคนบอกเนี่ยพูดซ้ำๆซากๆอะไรต่างคือใครไม่สะดวกจะฟังก็ไม่ต้องฟังไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันมีคนถามเราก็พูด เนี่ยเนี่ยตอนนี้ยังมีคนมาคอมเมนต์ด่าผมอยู่เลยขนาดเป็น เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชอบพุทธอิสระเราก็เชื่อตามที่เขาพูดชอบมหาไพวันก็เชียร์ตามนั้นเพราะพระ เพราะว่าอดีตพุทธอิสระเขาก็ไม่ชอบมหาไพวัน มหาไพวันมันก็ตรงกันข้ามกับพุทธอิสระเพราะฉะนั้น ใครชอบฝ่ายไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมว่า มหาไพวันกับมหาสมปองเนี่ยพูดสนุกสนานดีนะเพียงแต่ว่า ต้องระมัดระวังอย่าให้มันเกินความพอดีแค่นั้นแหละ แล้วก็อย่าไปเน้นเรื่องอะไรอ่ะพวกขายสินค้าให้บริการเรื่องเงินเรื่องทองจบ นะหรือการหัวเราะหัวอะไรต่างๆเนี่ยก็เอาพอสมควรอย่าอย่าเกินเลยไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคณะตลกแค่นั้นนะ คือตลกพอสมควรเนี่ยเอาแบบ พอสมควรผมว่านะ ทั้งสองรูปโอเคแล้วปรับนิดนึง คืออย่าไปตลกมาก นะมันก็จะกลายเป็นเอ่อจะเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยถ้าถามผมส่วนตัวนะด้วยความเคารพพระคุณเจ้าทั้งสองรูปนะ นะครับผมว่าเป็นคือมีความตลกในการสอนธรรมะเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้ามันเยอะไปอันนี้ก็ โลกัตวัชชะก็ ผมว่า พระทั้งสองรูปท่านก็ฟังนะคำคำคำวิพากษ์วิจารณ์นะคือเอาเดินสายกลางดีกว่านะ พระพุทธเจ้าสอนให้เดินสายกลาง นะนะครับนะ นะครับ ไอ โอ เริ่มทำงานแล้วครับมีคนเข้ามาด่าอาจารย์ไม่เป็นไรแล้วครับ คือผมก็บอกว่าใครก็เนี่ยมานั่งด่าผมอยู่ในคอมเมนต์เนี่ยก็ไม่พอใจก็ก็ไม่ต้องฟัง บางคนบอกพูดซ้ำๆซากๆก็ เอฟ ซี เขาถามก็ต้องพูด นะเอ่อมีปากไว้ไม่ใช่ตูดอะไรกันเนี่ยนะเนี่ย ไอ โอ ทำงาน นักโทษประหารล้นคุกไหม อืมนะครับ สนใจเสื้อนะเสื้อทนายคลายทุกข์เนี่ย ตอนนี้สั่งสั่งทำอยู่ มีทั้งเสื้อคลุม นะเสื้ออะไรวะเสื้อเสื้อคลุม เสื้ออะไรวะ เสื้อคลุมเสื้อคอกลมเสื้อโปโลมีหมดครับ นะประมาณสักวันที่ยี่สิบคงจะได้สินค้ามา แล้วหลังจากนั้นก็เอามาจำหน่ายนะครับเห็นมีคนบอกอยากได้เสื้อนะมีหมดครับ ตอนนี้สั่งทำใกล้เสร็จแล้ว นะนะครับ นะนะครับอันนี้ก็เล่าเล่าให้ฟังนะส่วนใครสนใจอะไรราคงราคายังไม่ตั้งเลย เนี่ยเสื้อเนี่ยเสื้อคลุมก็มีเสื้อโปโลก็มีคอกลมก็มี สั่งผลิตเรียบร้อยแล้ว นะวางเงินไปเป็นแสนแล้ว เออถ้าใครสนใจก็นะ ติดต่อไปที่สำนักงานแล้วกันนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ขายนะผมได้สินค้ามาก่อนนะครับนะครับนะ เออผมชอบเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนอยากเรียนกฎหมายเรียนออนไลน์ไหมครับนะผมก็มีหลักสูตรอบรมเรื่อยๆนะตอนนี้สองหลักสูตรอยู่ เออ ฆ่าคนตายต้องประหารชีวิตอืม อืม ทนายสายโจรตอนวัยรุ่นโดนคดีอะไรก็ไม่รู้ว่าคนไหนทนายสายโจรนะเดี๋ยวนี้มันมีเยอะ มันสายนู้นสายนี้อะไรต่างๆเยอะอืมนะครับ เอ่อ เอ่อท่านครับลบเส้นข้างหลังไม่ได้ก็ให้อภัยผมด้วยนะครับลบเส้นอะไร อืมอะไรวะ อาจารย์พูดจามีสาระดี สงสารแม่น้องจีน่า อยากให้เจอน้องไวๆฮะนี่แหละครับก็ภาวนานะครับให้เจอลูกไวๆนะคือรายการของผมเนี่ยจัดไปแล้วก็คนถามไปบางคนบอกพูดซ้ำๆซากๆถ้าใครดูแล้วมันรำคาญก็ออกไปไม่เป็นไรนะ นะครับหรือจะให้ผมอ่า อ่าบล็อกเรื่องราคาเสื้อเสื้ออะไรผมยังไม่ได้ขายนะผมรอให้ได้เสื้อมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันมีคนถามมาก็เลยตอบก็มีทั้งเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อโปโลเสื้อคอกลมให้ได้สินค้ามาก่อน นะครับนะครับสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับอืมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นะ ไอ โอ เริ่มทำงานแล้วจานไม่เป็นไรครับ นะถ้าเกิดพิมพ์ซ้ำๆฝัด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 ข้อความปุ๊บเดี๋ยวก็บล็อกหายไป